สวัสดีครับไทยสามเหลี่ยมออโต้นะครับนะวันนี้ไทยมีรถกระบะสวยๆมาแนะนำอีกแล้วคันนี้นะครับ Isuzu D-Max 1.9 Ddi Z Series นะครับผมนะมือหนึ่งคันนี้ขายอยู่ประมาณ 800,000 กว่าบาทนะครับวันนี้ไทยขายให้เลยราคาพิเศษนะครับเงินสดตัดโปรไม่รวม VAT นะครับ 649,000 บาทนะประหยัดไปเลย 200,000 บาทนะครับนะคันนี้เนี่ยเรียกว่าสภาพเนี่ยเอี่ยมพอตัวเลยนะครับนะเอี่ยมเอี่ยมสวยๆแบบนี้เลยนะครับตอนนี้เรามีโปรโมชั่นด้วยนะครับถ้าใครอยากทราบโปรโมชั่นรอฟังท้ายคลิปได้เลยนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าคันนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับเริ่มที่ตัว Isuzu นะครับป้ายด้านหน้าจะเป็นตัวสีแดงสดตัดสีดำนะครับชวบ เครื่องชุดแต่งโครเมียมด้านหน้านะครับนะไฟตัวนี้เป็นไฟ LED แล้วนะครับเป็นตัว Minor Change เรียบร้อยแล้วนะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับเคลือบโครเมียมมาให้สวยๆครับเพิ่มความสปอร์ตในการขับขี่นะครับลูกค้าตัวนี้นะครับอยากจะบอกว่าเป็นรุ่นที่ฮิตเลยนะครับเพราะว่าเป็นตัวยกสูงด้วยนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูตัวเครื่องนิดนึงแล้วกันว่าตัวเครื่องนี่ใหม่ขนาดไหนนะครับเดี๋ยวให้ดูตัวเครื่องกันนิดนึงตัวนี้จะเป็นรุ่น 1,900 ซีซีนะครับ150 แรงม้านะครับนี่เป็นเครื่อง DDI 1,900 นะครับทุกอย่างเนี่ยเรียกได้ว่าเดิมๆเลยนะฮะโอเคหมุดเดิมนะครับหมุดเดิมทุกตัวนะครับไม่เคยไขนะครับตัวแผ่นกันร้อนยังอยู่ครบทุกตัวนะครับคานหน้าคานบนนะครับไม่มีการปรับแต่งนะครับน็อตยังไม่ไขนะครับนะนี่ทุกตัวเลยนะครับใหม่มาก คันนี้ใหม่มากบอกเลยใครได้ไปถือว่าคุ้มแน่นอน ให้ดู body รอบคันกันหน่อยแล้วกันนะตอนนี้ Hi-Lander สวยๆนะครับนะล้อแม็กครับนี่ล้อแม็กดูเลอร์นะครับสวยๆเลยตัวนี้เป็นล้อแม็กขอบ 18 นะลูกค้าล้อแม็กขอบ 18 แล้วก็คานบันไดมีมาให้แล้วนะครับนะตัวนี้ โครเมียมชุดจับโครเมียมกันรอยมือนะครับด้านหลังนะครับเป็นทรง เรียกอะไรล่ะทรง โมเดิร์นนะครับเขาเรียกทรงโมเดิร์นแล้วก็มีกล้องหลังติดมาให้แล้วตัวนี้ครับมีกล้องหลังติดมาให้แล้วไม่ต้องกลัวเลยว่าจะ ถอยชนนะครับนะเซ็นเซอร์เขาเนี่ยตรวจจับอย่างดีแล้วก็มีกล้องหลังมาให้พร้อมเดี๋ยวเราไปดู ภายในกันดีกว่านะคันนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้างโอเคกุญแจนะครับก็จะเป็นกุญแจ กดสวิตช์ปกติเลยนะครับนะ โอเคเข้ามาด้านในก็จะเป็นสีดำตัดเทานะครับ นี่จะเป็นสีดำตัดเทาเบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับสวยๆแบบนี้เลย ขึ้นมาปุ๊บนี่ smart มากเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้ยกสวยๆงามๆเลยเริ่มต้นที่ ฟังก์ชันตรงนี้ก่อนตรงนี้จะเป็นจอนะครับเป็นจอ 7 นิ้วจัดมาให้แล้วนะฮะระบบ FM AM Audio ครับต่อบลูทูธได้นะตัวนี้แล้วก็จะมีพวกปรับอะไรแบบนี้นะครับเยอะแยะมากมายแอร์จะเป็นแอร์อัตโนมัติเป็นแอร์ manual นะครับขออภัยเป็นแอร์ manual แล้วก็ปรับระบบความเย็นนะครับแล้วก็จะเป็นทิศทางของแอร์นะครับนะเป็นปกติเลยแล้วก็ไฟตัดหมอกด้านหน้าไฟพาหมากนะครับขออภัย นี่ไฟพาหมากด้านหน้าแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเลขไมล์วิ่งอยู่ที่ 70,000นะครับลูกค้า 70,000 รถปี 2016 ครับลูกค้า เพียงแค่ 70,000 กิโลตกปีละหมื่นโล แทบจะจอดกันไว้เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็กระจกเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันแล้วนะครับ ตัวนี้ ไฟฟ้าทั้งคันเรียบร้อย แล้วก็โฉมด้านในเรียกได้ว่านั่งสบายมากๆนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เป็นเกียร์ธรรมดาตัวนี้ แล้วก็มี จุดเสียบ USB จุดวางน้ำ4จุดนะครับ ABS ซ้ายขวานะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านบนก็ไฟใช้ได้ปกตินะครับนี่ยังไม่ได้แกะซองเลยลูกค้าครับตัวนี้ นะฮะใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับนะแล้วก็จะมีกล้องหลังมาให้ด้วยนะครับคันนี้ นี่เดี๋ยวผมใส่กล้องหลังให้ดูฟึบ นี่ฮะ แล้วก็จะมีเสียงเซ็นเซอร์ตรวจจับนะครับ เวลาเราถอยใกล้สิ่งกีดขวางนะลูกค้าตัวนี้ดีมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นกันดีกว่าครับโปรโมชั่นคันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มเลยเรื่องโปรโมชั่นเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้ สำหรับลูกค้าที่มี พวกบัตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัตรข้าราชการ บัตรรัฐวิสาหกิจนะครับ บัตรพนักงาน บัตรจ่ายค่างวดนะครับ บัตรเครดิต บัตรกดเงินสดอะไรก็ได้ครับ เพียงแค่คุณโชว์ครับ โชว์ให้เราดูว่าคุณมีบัตรพวกนี้นะครับ คุณรับส่วนลดไปเลยสูงสุด 100,000 บาท สำหรับคันนี้นะครับ หรือว่าจะเอาเงินกลับบ้านก็ได้ สูงสุด 100,000 บาท หรือจะเอามาเป็นเงินดาวน์นะครับ เอามาเป็นส่วนลดได้ทั้งหมดเลย ใครอยากได้รถคันนี้ไปอยู่ในมือคุณนะครับ อย่าลืมนะครับ ติดต่อเข้ามาที่เบอร์ 093-792-206 ไทยสามเหลี่ยมออโต้ครับผมนะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับ วันหน้าจะมีคันไหนมารีวิวรอติดตามกันในเพจนะครับผม ตอนนี้ไทยก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม
เพื่อให้รถสวยๆ ไปอยู่บนหน้าจอของคุณกดที่ Subscribe ได้เลยครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กดเลยครับ กดเลย กดหรือยังครับ ถ้ากดแล้วขอบคุณมากครับ